เฉดเฉดนะ
สวัสดีครับ พบกับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาดูควายครับ พร้อมเปิดราคาควายสวยๆครับนี่ครับ ควายเลยควายไทยใหญ่บ่ ไทยใหญ่ลูกผสม
เป็นไทยใหญ่ ลูกไทยใหญ่เลย
อ๋อลูกไทยใหญ่
ควายไทย
เขาว่าท้องแล้วใช่ไหมนี่
แม่ท้อง
นี่ครับ โอ้ตัวผู้สวยครับแต่ยังไม่ออกมาครับ
เอาลงมาออกมา
นี่ครับ แม่ลูก ตัวผู้ครับโอ้สวยครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
78,500 บาท
78,500 บาทครับนี่ครับ แม่ท้องแล้วใช่ไหม ฮะ แม่ทับไปยัง
ทับแล้ว
แม่ทับแล้วนี่ครับ
4 เดือน 8,500 บาท
78,500 บาทครับ นี่ครับ สองตัวนะครับ นี่ เอา นี่ครับ สวยๆครับ ลูกเนื้อหนังแน่นแน่น ท่านใดที่สนใจก็ทักถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ นี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ